สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ จ้ามื้อนี้หนึ่งมาเกี่ยวข้าวจ้าพี่น้องจ๋าอยู่หน้าเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะคะ พอเกี่ยวแล้วจ้าเขามื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อแรกเลยจ้า นี่หนึ่งเสเบิ่งข้าว เขาบ่ล้มเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ปีนี้ปีกายนี่ล้มคักปีนี้ ยืนเที่ยงทีรีเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตะเกียวง่ายแห้ง วันนี้วันแรกค่ะวันนี้มันยังมาเกี่ยวข้าวนะคะ จะไปเบิ่งข้าวนำกัน ไปเกี่ยวน้ำกันมาเกี่ยวซอยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่จ้า นี่ มาลมเลยค่ะนี่ เหลืองเต็มทุ่งเลยมื้อนี้ มาเกี่ยวกับอ้าย ปีนี้เขาบ่ล่ม เกี่ยวง่ายอยู่จ้าปีนี้นี่ มื้อนี้เกี่ยวข้าวสองคนเด้อมื้อนี้ มาเกี่ยวกับอ้ายสองคนนี่แหละ มีคนงาน เขาเจ้าก็เกี่ยวของไผของมัน แต่ว่าก็พอไข่อยู่มื้อนี้ปีนี้มันบ่ล่มเนาะมันก็เกี่ยวง่ายเติบอยู่ปีกายนี่สิล่มคัก ปีนี้ได้ข้าวพันธุ์ใหม่มาใส่ ข้าวพันธุ์สิรินธรพนาข้าวหวาน ผู้เฟี้ยงมันแข็งอยู่จ้ะห่วงเขาก็พอได้อยู่เด้ห่วงใหญ่เติบอยู่ ให้นี่ส่งอยากห่างจังหน่อยเนาะ เกี่ยวง่าย แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเขาเจ้าว่าสิมาซอยอยู่สี่หาคนอยู่สิได้บ่ ขอร้องเพิ่นมาซอย สิแล้วเรียกเสียรถเกี่ยวกะ บ่มักรถเกี่ยวแม่จ้าเพราะว่า เขามันเสียหายหลายเนาะเสียดายเขา ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเพิ่นก็ฟ้าวล่ะแต่ว่าเจ้าของก็ฟ้าวคือกันล่ะจ้าแต่ว่าก็ เอาคนเกี่ยวดีกว่า เสียดายเขาเห็นป้าแล้วเกี่ยวปีกายเขาแล้วเสียเต็มบ่แม่นน้อยๆ ไปเก็บได้เป็น9ถุง10ถุงแหม ทีนี้ก็เลยว่าเสียดาย รถเกี่ยวก็เลยหาคนเกี่ยวค่ะบ่มีคนก็สิค่อยๆเกี่ยวกับพี่กับน้องเท่านี้ล่ะแต่คิดว่าเขาเจ้าสิมาซอยอยู่ดอกเพราะเพิ่นรับปากแล้ว จ้า นี่ผู้เรามาเกี่ยวนี่ มีแต่ขี้ตมเนาะ โอ้ ว่าไหนได้เจ็บ
มาพื้นที่กันเลยนี่
เกี่ยวข้าว
มันกอเขาเดี๋ยวตัวนี้ มันเขาบ่ล่มมันเขาล่มนี่ บ่ได้พอดีเด้น่ะ
นี่ว่าลงนอนดีแห้ง มาเด้อจะมาเกี่ยวขอซอยแน่เด้อพี่น้องเลย เอฟซีทั้งหลาย หน้ายี่หนึ่งเก้าไร10 ไรเกี่ยวกันสองคนปีนี้เขาบ่ลม น้ำยังมาท่านได้แห้งดีนี่ยังแฉะๆอยู่นี่ ปีนี้มันฝนดี
เป็นดีเกี่ยวเขาแล้วไปเอาไปนั่น
ให้พี่น้อง ตาจันดีเกี่ยวเขาแล้วไปเนาะ มาเกี่ยวซอยนี่เด้อจันดีเอ้ย เอาหน้าเขาบ่ลมได้ปีนี้ ลมแห้ง เขาเกี่ยวถูกข้างบ่วะ
เกี่ยวเขา
ก็เด็ก ดินมาทันได้แห้ง ยึกยักยึกยักอยู่ จ้าเบิ่งจ้าสอนข้าวปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ล้มค่ะนี่ไอ้สิถ่ายให้เบิ่ง เหลียงเออเฮอ ต้นสั้นจริงดิ่งดีไปหยังพี่น้องเอ้ยปีนี้จ้า นี่ งาม บ่ล้ม มีความภาคภูมิใจที่เป็นปีนี้ข้าวไม่ล้มเด้อนี่ค่ะ อันนี้ยังหนึ่งเกี่ยวมาหั่น ได้ เกี่ยวกับอ้ายสองคน งาม มื้อนี้ลมค่ะลม แต่ก็บ่ล้มจ้าเพราะว่าปูเฟียงมันแข็งเนาะพี่น้องเนาะข้าวพันธุ์นี่ปูเฟียงมันแข็ง ฮวงก็ใหญ่เลยจ้ะ นิ่งเสบ่ฮวงเขา ฮวงเขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ยายหนึ่งนะจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนึงนะพี่น้องเนาะเป็นคลิปต่อไปค่ะ จ้า นี่มื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อแรก แต่ได้หลายเติบอยู่ค่ะแต่เกือบไฮ่ ทีหนึ่งก็เลยเศร้าเกี่ยวเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ สิกลับบ้านมื้ออื่นจังมาใหม่ค่ะ จ้าพาไปเบิ่ง อันนี้ไฮ่ใหญ่ นี่เขาไฮ่ใหญ่ ไฮ่นี่ประมาณ 2-3 ไร่จะไฮ่เนี่ยใหญ่ค่ะใหญ่ นี่ เขา ห่วงอยากหนาอยู่ จ้า ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้าเนาะ ค่ะกด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์ได้จ้าเด้อใต้ล่างคลิปด้วยจ้า ติชมได้นะคะช่องเป็นหนึ่งนะคะ ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพ้อกันใหม่มื้ออื่นจ้า คลิปหน้าก็ได้มื้ออื่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ ค่ะหวัดดีสวัสดีค่ะ